ง่ายๆฮะ ถ้าเราอยากเป็นนักร้องเราก็ต้องมี ไอดอลของเราที่ ร้องเสียงแบบไหน คุณจะก๊อปปี้แบบไหนคุณอยากเป็นนักดนตรี คุณจะคิดเองไม่ได้หรอก ยังไงคุณก็ต้องก๊อปปี้ก่อนต้องอะไรก่อนแล้วค่อย apply เป็นตัวของตัวเอง ต่อให้คุณเป็นมือกีตาร์ที่เก่งที่สุดในโลกคุณก็ต้องเคยก๊อปปี้ว่า คนนี้เขา lead กันยังไงครับคุณต้องแกะเพลงให้เป็นก่อน นะครับ คุณอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนคุณก็ต้องแกะนักเขียนการ์ตูนที่เป็นไอดอลของคุณก่อนอย่าไปคิดว่าเอ้ยไปลอกอย่างนั้นอย่างนี้ผมนี่ลอกมาหมดละ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝรั่งหนังสือพวกแมสพวกอะไร แม้แต่พวกนิยายภาพของ แนว โคนันพวกอะไรบ้างลายเส้นสวยๆแม้แต่การ์ตูนญี่ปุ่น พวกเรียวอิจิพวกยาซูฮิโร่พวกอะไรเนี่ย คือผมลอกมาหมด เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าลอกแล้วมันจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณต้องออกให้ได้คุณออกไม่ได้คุณก็เป็นนักก๊อปปี้การ์ตูนญี่ปุ่น นักก๊อปปี้การ์ตูนฝรั่งอะไรอย่างนี้ หนูหินพูดตรงๆผมก็เอามาจากการ์ตูนญี่ปุ่น เอามาจากการ์ตูนที่เป็นแบบหน้าตาทำไงให้มันแบบดูขำดูกวนดูแบบ บ้าๆบอๆอย่างเงี้ย แต่เราต้องมา apply ให้เป็นของเราคืออะไรเราเติมแก้มไหมอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนทรงผมใช่ไหม เราติดกิ๊บเข้าไป คือเราต้องรู้ว่าเราจะทำยังไงให้เป็นของเรา อย่าไปกลัวว่าเรา ไปก๊อปปี้เขาจะว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก๊อปปี้แล้วเราต้องพยายามเอามาเป็นของเรา ประการที่สองคุณอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนคุณต้องเป็นนักอ่าน คุณจะเป็นนักเขียนที่ดีไม่ได้ถ้าคุณเป็นนักอ่านที่ดีไม่ได้ เพราะว่าการอ่านเนี่ย มันจะเปิดเรา ถ้าเราไม่เปิดรับ เรื่องราวของคนอื่นเรื่องที่เราอยากจะรู้อยากจะเห็นเนี่ยมันจะไม่มีทางที่ว่าเราจะถ่ายทอดอะไรออกมาดีได้ เพราะฉะนั้น ต้องเป็นนักอ่านให้เยอะอ่านให้มาก แล้วก็อย่าปฏิเสธว่า ของบ้านนั้นของประเทศนี้ของไอ้นี่มันจะ มากินสมองเรามันจะแบบ จะมาลอกว่าเราจะไปลอกจะไปก๊อปปี้อย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องเข้ามาใน โลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกหนังพวกเพลงพวกข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้องเอามาให้เป็นแค่นั้นเองเราต้องเปิดรับเป็นคนทันสมัยเป็นคนรู้เรื่องอย่าตกกระแสอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งครับ